บอกได้เลยว่าเกมนี้เนี่ยโคตรเดือดฝั่งผมเนี่ยจะโดนจบบ้านแล้วนะ แต่ว่าการบ้านก็ได้อย่างเหนียวแน่นเลยนะ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนการเล่น Tel'Annas เล่นยังไงให้ยืนจ่าย damage ได้แล้วก็ตายน้อย แต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมยิงเพลินไปหน่อยนะตายไปเจ็ดตัว แต่ถ้าเพื่อนๆได้เห็น damage แล้วเนี่ยมันคุ้มค่าที่จะตายนะ draft โดยรวมเนี่ยฝั่งผมเนี่ยชนะนะ comp ลูอี้หรือว่า comp heal เนี่ยไม่ค่อยชอบคลิกสิกเท่าไหร่ และฝั่งเราเป็นอเลเตอร์นะ อ้อยกับฟอร์เรนเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าเล่นมาก spoil damage นิดนึงแล้วกันนะ เกมนี้ผมยิงไป สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ มาดูว่าเล่นยังไงนะ rune item พลังแฝงก็ตามนี้เลยนะครับ ลองไปเล่นตามกันได้นะ ถ้าเจอแท้งเยอะๆเนี่ย แนะนำว่าดาบแดงเนี่ยให้เปลี่ยนเป็น Morning Star นะ แต่ถ้าไม่ได้เจอแท้งเจอแต่ตัวบางๆเนี่ยก็เล่นดาบแดงตามเซตนี้ได้ปกติเลย ถ้า item ครบเนี่ยตัวบางนี่สองนัดแตกเลย ผมจะเปิดเสียงคอเกมให้ฟังเลยนะ เพื่อนๆจะได้รู้ว่าเกมนี้ใน stream เนี่ยเดือดขนาดไหนนะครับพี่รอให้น้องพี่รอให้พี่รอให้ รออยู่น้องนะครับรออยู่พี่รออยู่ โอ้โหไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร โอ้โห มันมันมันดวงดีมันดวงดีมันคีพี่สองนัดมั้ง
Technologicalism is a wild horse that is hard to control. We only learn from our failures.
เฮ้ยอ้อยมานะ
An ally has been defeated.
อเลเตอร์รับรับกลางก่อนน้องอ้อยมันโหนเป็นด้วยเราระวังระวัง รออเลเตอร์เวลสี่ก่อน
Dares to question the direction of the future.
โอ้รวบสวยวะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An ally has
ไม่ได้ไม่ได้น้องเมดเมดไม่เล่นเมดไม่เล่นไปยังไงไม่มี damage อะรอของพี่สองชิ้นอะ
The more hidden dangers.
ไม่ต้องรอเมดมาจับ
โจมตี ลุย
ไอ้กบไม่มี mana นะ
An ally has been defeated.
กบถอยเลยน้องกลับเลยน้องกลับเลยน้องไม่ไม่พร้อมเล่นละปล่อยแตกไปปล่อยแตกไปไม่เป็นไร ไอ้คิดเร็วทำเร็วน้องอย่าอย่าช้าอย่าช้าไม่พร้อมเล่นคือกลับเลยน้อง
An enemy has been defeated.
Slayer has been defeated.
เองเลือดครึ่งหลอดเองไม่ต้องก็ไม่ต้องเล่นละกลับเลย มันเล่นไม่ได้ละดูดูด้วยป่า สามน้องฉี โอ้นาเขาไม่ได้บูด้วยเชี่ยเอ้ย
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
เฮ้ยงดเปิดไฟก่อนงดงดเปิดไฟก่อนงดเปิดไฟก่อนอเลเตอร์กลับน้องกลับกลับกลับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
คิดไว้เสมอว่าเขา hack map นะมันยุ้ยมันเล่นจังหวะเป๊ะอยู่อะเป๊ะเกินอะ รถได้ป่ะน้องกบรถได้ป่ะ เป็นไรเป็นไร
Transcend the known dimension. Silences the ignorant.
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Enemy double kill.
ถอยเลยน้องถอยเลยถอยเลยครับถอยเลยครับนาคอป้อมกลางไป
An ally has
โจมตี
ultimate.
สวยมากน้องฉีสวยมาก ครับดีมากดีมาก
Your tower has been destroyed.
ลุยแม่งรู้หมดเลย
An ally has been defeated. Enemy ultimate. Enemy double kill.
โอ้โหตัว
Ally has been
พลิกได้อยู่พลิกได้อยู่สู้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 พลิกได้อยู่ครับ
Transcend the known dimension.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่ได้อีกแล้วนะเขา
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ได้ dark นะเอา dark ได้นะ
アレス。
Expand the boundaries of
みんなやっちまえ。
Traversing above the starlight.
skill ultimate เลือดของฉันเหลือน้อย
Transcend the known dimension.
Shut down. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
โอ้โห เชี่ย
You
ไอ้กบไม่พร้อมเล่นกลับเลยน้องมัน reset ได้อะลุยอะ
Technologicalism is a wild horse that is hard to control.
An enemy has been defeated.
รอเลเตอร์มีจับอีกรอบน้องเก้าวิเองหาเลยน้องกบหาเล่นเลยน้องหาเล่นเลยหาเล่นเลย
Expand the boundaries.
An enemy has been defeated.
สวยสวยได้ได้ก่อนแล้วเอ้ยได้ dark แล้ว
Transcend the known dimension.
มันเอามังกรแก้นะมันเอามังกรแก้เอาบูมันต่อ
skill ultimate ยังไม่พร้อมสุดยอด
Are stronger than any weapon.
An ally has been defeated.
Star Interceptor.
จับไม่ทันหรอกกดจับรัวๆก็ได้น้องอเลเตอร์ไม่ไม่ต้องรอแท็บก็ได้นะ
Hope, traversing above the starlight.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตาย
You have defeated an enemy.
ไปเล่นได้นะหาเล่นได้หาเล่นได้หาเล่นได้เราเยอะกว่าเราเยอะกว่าลุยไม่มี reset ด้วยเอาป้อมบนเลยน้องสวยสวยสวย
An enemy has been defeated.
รวมตัว
We gaze at the stars, only to protect humanity's last remaining hope.
You have defeated an enemy.
สามนัดพอ
skill item cooldown อยู่
จับไปน้องพี่มา
Above the starlight. Stars of humanity shine. Transcend the known dimensions.
You have been defeated.
โอ้โห
Truth silences the ignorant.
Ultimate.
Remember this name. Star Interceptor. Transcend the known dimensions. The moon has fallen, but there are still those in the distance.
นาครนี่ไม่ไม่มีดวงลาด
Transcend the known dimensions.
น้องมันไม่มีดวงลาดจริงว่ะคนดู
You have defeated an enemy.
Expand the boundaries of
Double kill. Triple kill. Shut down. Enemy double kill.
สวยน้องสวยเออ
Enemy.
โอ้ยปิดล่างได้ปิดล่างได้น้องมา
ไม้ด้วย รวมตัว
Traversing above the starlight. Stars of humanity shine.
An enemy has been defeated.
เว็บกลางเว็บกลางเว็บกลางคนหนึ่งเว็บกลางคนหนึ่งสวยฟอร์ตายง่ายละน้องฟอร์ตายง่ายละ
ถูกโจมตี
พี่ขาดห้าร้อยว่ะน้องพี่ขาดห้าร้อย
Direction of the future.
ช่วยพี่ด้วยห้าร้อย
Expand the boundaries of theory.
สามร้อยน้องสามร้อย
ยังไม่เกิด
ต้องเอาคนก่อนนะมันมันน้อยกว่าเราอะเอาดีน้องกบโอ้โหลงหลุมพอดีเลยตีได้ปะตีได้ปะ
The known dimension.
พุ่มไม้ด้วย
The boundaries of theory. Silences
ถอย
ไอ้เชี่ยมึงจังหวะมึงเป๊ะเกินไปแล้วไอ้สัตว์
Humanity's last remaining homeland.
นาคอสมาช้าดิคนดูถอยได้ปะถอยได้ปะ
Shut down.
โอ้โหสวยอะไรอย่างงี้
Your team has destroyed a tower.
The moon has fallen, but there are still those in the distance who yearn for their home.
You have defeated an enemy.
ไอพี่ขัดฟอร์ได้ไหมขัดฟอร์ได้จับได้ปะ
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
กำลังถูกโจมตี
Double kill.
Civilization will not Humanity
Triple kill. An ally has been defeated. Quad kill.
เจอกูดิ ROV ต้องที่นี่เลย Cookie Land Shop เติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากเกม ROV แล้วยังมีเกมมือถืออื่นๆอีกด้วย เติมง่ายผ่านทางเพจและ ไลน์ Cookie Land Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
Expand the boundaries of theory.
Just follow me.
We transformed the world of Amber, and in doing so, inadvertently changed ourselves.
I will prevail.
รวมตัว
The boundaries of theory.
Your team has destroyed a tower.
เล่นล่างต่อเล่นล่างต่อ รอคุมพี่หน่อยไหน
I learned that from Ibnet.
ออกแล้วฟออกแล้ว
Technologicalism is a wild horse that is hard to control. We can only learn from our failures. Expand the boundaries of theory.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มันจะโฟกัสพี่นะระวังด้วยระวังด้วย ไอ้ปิดฟอยล์บ้างล่ะ
Transcend the known dimension.
Bloodbath.
ใครโดนอ่ะ
An ally has been defeated.
Humanity will not yield.
รอซ้อนรอซ้อน
ultimate ยังไม่พร้อม
เอ้าทำไมไม่มาปิดฟอร์หรอน้องชายเมื่อกี้
Stars of humanity.
เฮ้ยมั่วเนี่ยมั่วแล้วเทลมั่วเทลมั่วเทลมั่วเอาหน่อยเอาหน่อยน้อง
An enemy has been defeated. Dominating.
Let's go and do it. We will fight side by side.
ไอเทลกูนี่ว่ะไบโอมั่วโทษที
Hope
ไอเทลเองน้อง
above the starlight.
พุ่มไม้นั่นก่อน
Transcend the known dimension. It is I.
เว็บล่างเว็บล่างเออรับช่วยช่วยช่วยพี่ทำเว็บล่างหน่อย รอซ้อนนะ
Truth silences the ignorant.
อย่าโดนลาดอีกนะจ๊ะ พี่ขอร้อง
Dark Slayer ยังไม่เกิด
Before the storm arrives, no one realizes that the trajectory of civilization has already shifted.
เว็บล่างสวยสวย มาหน่อยมาหน่อยเร็วมาหน่อยเร็ว
Your team has destroyed a tower.
น้องกบหาเล่นหน่อยน้อง
Expand the boundaries of theory. We gaze at the stars,
ตีเลยตีเลยตีเลยนะคอสอยู่นะคอสอยู่ตีเลยน้อง
only to protect humanity's last remaining homeland.
โจมตีได้ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
An enemy has been defeated.
สวยลุยตายลุยตาย
Arrows forged from hope are sharper than any weapon.
An enemy has been defeated.
ดูพี่คนดูพี่คนหนึ่งดูพี่คนหนึ่งดูพี่คนหนึ่งนะคอสสปีดล่างน้อง สวยเล่นพอแมนการ์ดน้องเล่นพอแมนการ์ดชิวๆทันทันทันอ้อยสี่สิบวิทันอยู่
Transcend the known dimension.
Just follow me.
The more transparent something is, the more hidden dangers it conceals.
Your team has destroyed a tower.
กลางต่อกลางต่อ
And for Amber as well.
กลางล่างต่อเลยน้อง
Transcend the known dimension. Hope, traversing above the
Your team has destroyed a tower.
boundaries of theory.
Legendary! Double kill!
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Team has destroyed a tower.
โอ้เยสดิวะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
หาแก้ยับเลยพี่จริง โอ้โห อันนี้คือต้องแอคนะ ต้องแอคนะ damage สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับผม สองแสน สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โอ้โห จากจะแพ้อะจากจะแพ้นะเกมเนี้ย ตอนแรกจะแพ้นะ